ครับ เอ่อเริ่มเอ่อพิธีแห่ต้นเทียนแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ <coughs> โรงทานนะครับโรงทานแจกเงินนะครับท่านผู้ชม โอ้โห
ซาเล้งรถโรงทานนะครับซาเล้งรถโรงทาน ถ้าท่านลงของเสร็จแล้วกรุณามาลงของท่าน
อ่ามหาแสวงมานี่จักบาทนะครับ มานี่จักบาท ก็ถือว่า เป็นประเพณีที่เก่าแก่ยาวนานมากนะครับตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮา ครับถือปฏิบัติมานะครับเฮาก็ สืบทอดนะครับต่อพ่อต่อแม่เฮาเพื่อลูกเพื่อหลานเฮาไปข้างหน้านะครับก็ถือว่าเป็นประเพณีที่งดงาม ที่เฮาต้องรักษาจัดโลกไว้นะครับให้ยั่งชั่วลูกชั่วหลานเฮานะครับ ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ที่เดินทางมาจาก
อ่าท่านผู้ชม แถวโรงทานแจกเงินก็ยังแถวยาวเอา ทีมงานเอา อ่าครับท่านผู้ชม เฮ็ดบุญนะครับโรงทานแจกเงิน เดี๋ยวไปแจกแม่ครัว ครับ แจกชั่วโมงยังไม่หมดนะครับแถวยาว ครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ <coughs> จะพามาชมนะครับบรรยากาศโรงทานนะครับ งานบุญทอดเทียนเด้อครับผม วัดคอนสวรรค์บ้านศรีสุขห้วยโมงนะครับผม ตำบลท่าศิลาอำเภอสองดาว จังหวัดสกลนครนะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้จะเป็นโรงทานนะครับโรงทานเงินสดแม่ครัวปู่สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็พร้อมผู้ใหญ่ใจดีนะครับนี่ครับผม อ่านะครับผมบรรยากาศ เอาท่านผู้ชมนี่บรรยากาศ อันนี้เพิ่นก็แจกน้ำก่อนท่านผู้ชมแจกน้ำก่อน ครับผม บรรยากาศนี่ครับนี่ก็เป็นโรงทานนะครับผม อันนี้โรงทานน้ำหวานท่านผู้ชม บรรยากาศฮ้อนแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ กองอำนวยการครับก็อยู่ทั้งคุณนะครับอ่าผู้ใดอยากมานะครับแปะต้นเทียนนะครับผม ครับผม นี่ครับอากาศจะมีการร้องสารพันยะเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
ไป ทางไหน ละเกินกระจ่างสว่าง เดือนเกินกระจ่างสว่างเดือน ดาวเรือนละอันโสภา ลาภา ลาลาลานาชมเชย โอ้เอ๋ยละคิดถึงกูละเมืองยีหนูปากเวียง วังเหมือนอีหนู พักเวียงวัง ใจกะทางละคิดถึงพี่ละเหมือนชะนี ละมันลองโอย โอ้ย
ครับเดี๋ยวจะพานะครับรอนะครับบรรยากาศเดี๋ยวเพิ่นจะเป็นโรงทานแจกเงินนะพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นก็ร้องสารพันยะนะครับงานทอดเทียนประเพณีบ้านเฮานะครับก็จะมีการร้องสารพันยะนะครับท่านผู้ชม โรงทานเอาเพิ่นมาแจกเบิดละบ่โรงทานข้าวพงข้าวผัด ครับ เอาจังรอนะครับเนาะนี่ครับ เอาต่อแถวดีๆลูกต่อแถวดีๆนะครับ เอาร่อง โรงทานแจกเงินสดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่า อ่า เอาต่อแถวดีๆต่อแถวดีๆนะครับ
เดี๋ยวจะเพิ่มทอดคันว่าต่อว่าแต่ต่อแถวมาแจกเด้อ
<laughs> บรรยากาศท่านผู้ชมทั้งผลกับลงท่าน นะครับลงท่านงานบุญก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับเนาะ อ่างานบุญก็จะเป็นประมาณนี้ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นโรงท่านข้าวผัด กับบ่ได้พัดบ่ได้เศร้าดอกท่านผู้ชมพัดตลอดนะครับนี่ก็ข้าวผัด <laughs>
แถวสองหรือแถวหนึ่งนี่เขาเจ้ายืนตากแดดโดนละเด้ หาเขาเจ้าว่าเนี่ยเจ้ามาให้มา
เอาครับต่อเป็นสองแถว ท่านผู้ชม พ่อมาพ่อมาเอามาต่อแถวพ่อ ต่อทั้งข้าง เออ ต่อ ไม่เสียทันอันนี้ อ่าเอาท่านผู้ชม
อันนี้มันเป็นแถวหนึ่งสองสาม
แถวสองแถวนี่สองแถวนี่สองแถวนี่ต่อ
สองแถว
ได้เพื่อนก้อนกันเลย
แล้วไปลูก แถวตาสองแถว
อ่าท่านผู้ชม
อ่าสวัสดีค่ะออกไปทางนี้หนู ออกไปทางนี้หนู
เออเอา ท่านผู้ชมนะครับ
ไปเลยเอามาตั้งไว้เออ เออ เอาข้างนี้สองแถวเด้อสองแถว
ลงท่านแจกเงินท่านผู้ชม <laughs> เอาครับ เอาแม่เอาแม่
ไปต่อแถวค่ะ คนคนพิเศษคนพิเศษ คนพิเศษคนพิเศษ สองแถวสองแถว คนพิเศษคนพิเศษ โอ้ยเด็กเซ็นบ่เอาแล้วเด็กเซ็นมาน่ะ
<laughs> อ่าทางมาทางนี้มา
สองแถวสองแถว
ลงทานแจกเงินท่านผู้ชม เป็นระเบียบอยู่ครับเพิ่นต่อแถวกันต่อแถวกันเป็นระเบียบ
มายายสินนอนนอน เข้าเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวได้ตัวเล็กน้อย เข้าแถวเดี๋ยว เข้าแถวสองแถว ว่าได้นะ ได้เอาเงินเบิดแจกบัดมือได้จนเงินเบิด แจกบัดมือ ถ้าเหลือตัวเล็กน้อยให้เข้าแถวนะจ้า เข้าแถวเข้าแถวค่ะเข้าแถว ถ้าว่าเข้าแถวบ่ได้เนี่ย เข้าหัวเอาสิบสองล้านคนละเอาหกล้าน ประตูเข้าแถวเข้าแถวนะจ้า
ต่อต่อแถวได้แม่เด้อต่อแถวครับผม
คันคันว่าแถว เอาลูกบีดมาเป่าเนี่ยเอาลูกบีดมาเป่าให้
เอาครับบรรยากาศนะครับ โรงทานแจกเงินท่านผู้ชมนะครับแถวกระเย้า นะครับเพื่อนในต่อแถวสองแถวท่านผู้ชม ต่อแถวสองแถวเอา พาไปเบิ้งทั้งที่เป็นโรงทานหยัง นะครับเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศแห่ต้นเทียนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็โรงทานนะครับคนกระไร นะครับ
ทั้งใต้ก็มีหมองจอดหลายอยู่นะครับทั้งใต้ อ่ามีหมองจอดหล
โรงทานขนมน้ำส้มท่านผู้ชมโรงทานน้ำโรงทานน้ำนะครับผม เอา นะครับ อันนี้การโรงทาน ขนมเพื่อนมาครับ ขนมจีนโรงทานขนมจีนนะครับโรงทานขนมจีน ท่านผู้ชม เพิ่นพึ่งมาขนมจีนพึ่งมา โรงทานขนมจีน แถวยาวๆนี่ท่านผู้ชม แถวยาวๆนี่โรงทานแจกเงิน นะครับแม่ครัวปู่สี่ศูนย์ท่านผู้ชมแถวยาวๆนี่โรงทานแจกเงิน นะครับเอา มาได้ <coughs> นะครับ
เครื่องรถไปทางใต้ก็ได้เด้อท่านผู้ลาทางใต้เป็นมองจอดหลายหลายมองไม่ก็หลาย